สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับแซนตี้กัจจังรีวิวค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Mitsubishi triton ตอนเดียว โฟร์วิว นั่นเองนะคะอ่าเรามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เราทำสีให้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเดิมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกสีดำเนาะอ่าทำสีให้เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาอย่างสี่ประตูเลยนะคะ และก็ติดโลโก้ฝากระโปรงหน้าเพิ่มนั่นเองค่ะ มามาดูด้านนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะก็ติดในส่วนของตัวคิ้วล้อหมุดสีดำเงานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับล้อลายดอกไม้ขอบ สิบหก กับ ยางนะคะ หนึ่งหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้าขยับมาด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะกัดก็จะติดให้ลูกค้าเป็นกันสาดนะคะ พร้อมกับครอบมือเปิดสีดำด้าน พร้อมกับโลโก้ไททันสีแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ลูกค้า request ในส่วนของตัวสติกเกอร์ลายนี้มานะคะ ว่าอยากได้สติกเกอร์สาดโคลนแบบดุๆเท่ๆนะคะ ต้องเป็นลายนี้เท่านั้นค่ะ และบันไดข้างนะคะ ตัวนี้กัดก็ติดเพิ่มให้นะคะ เป็นตัวของ Outlander นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กัดเปลี่ยนให้เป็นกันชนท้ายเหล็กพร้อมกับไฟถอยเป็นของ Off-Road สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ อ่าลูกค้าสามารถนะคะ เลือกติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวลากจูงได้นะคะ แต่ตัวคันนี้นะคะก็คือกัดไม่ได้ติดตัวลากจูงให้ลูกค้านะคะ และลูกค้านะคะอยากได้คอกนะคะ ตัวนี้กัดก็จัดให้ค่ะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของโปรโมชั่นกันเลยค่ะว่าคริสต์มาสนี้แซนตี้กัสจังมีของขวัญอะไรพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะ ตามมาเลยค่ะ คริสต์มาสนี้มาชมโปรโมชั่นและของขวัญดีๆจากกัสจังเลยค่ะ โปรแรกนะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปี หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีนั่นเองค่ะ ลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนหรืออยากแต่งแบบไหน สามารถทักมาปรึกษากับกัจจังได้ที่เบอร์ส่วนตัว หรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างเลยนะคะ ค่ะยังไงกัจจังขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กัดด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ล้อเท่ สติกเกอร์เท่ และมีพร้อมลุย